เยอรมันกองหน้ากองหน้าเจ
เอ้ย
เจ เอ้ย LN อิตาลีกองหน้ากองหน้าใคร
8 ล้านล้านโดล่าโอ้โห
ใช่ โอ้ ท่าเดียวกันเลยท่าเดียวกันเลย สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋า X FC Online เต๋าเจมาแล้วมือทองวันนี้กิจกรรมอะไรครับพี่เจ
มาเทอุสนี่
นี่ วันนี้เราจัดไปสักเท่าไหร่ดี ของรางวัลเท่าไหร่1 ล้าน FC บนได้เรื่อยๆใช่เอาสัก2ล้านไหมวันนี้2 ล้าน
เขาแจกอะไรอ่ะ เขาแจกมาเทอุสเหรอ แล้วคือ
FC
เรียกมาเทอุสสองตัวอะไรเนี่ยเหรอ
เอาขายไปเลย
มันขายไม่ออก
ขายไม่ออกเหรอ อ่ะ100 ครั้งเลยนะรวยอยู่แล้วเอ้ย
ครบแล้วครบแล้วอีกรอบ
ตอนนี้เราใช้ไป1.5 ล้านแล้วนะ
<laughs> อ้าว
เร็วไหม
เร็วอะเนี่ยมัน เกินไปนะเนี่ยเร็วเกินนะ
อีกทีนึงแล้วก็อันนี้อีกทีนึงน่าจะครบละครบ20,000แล้วเหรอ20,000 บาทเนี่ยครั้งเดียว โอเค
ได้มา319ตั๋ว มาใช่ไหมครับ
นี่
12 ครั้ง
ผมกด178
ปิดการแจ้งเตือนไป
ใช่ไหม จบจบหมด ไม่ได้ เฮ้ย สองแล้วก็สามอีกครั้งเดียว
เปิดเอาเงินก่อนเลยแล้วกัน
อืม
ตอนนี้มีอยู่68เนาะ68เดี๋ยวมาดูกันว่าเปิดทั้งหมดแล้วเนี่ยจะได้เท่าไหร่
เดี๋ยวการ์ดเงินก่อน
ที่มี68ก็ได้มาประมาณอุ้ยได้เยอะอยู่นะเฮ้ย ได้มาประมาณ600,000นะเติมไป 20,000 ได้มาประมาณ 600,000 M ไปพักนักเตะเลยครับมา
นะบอก
บวก5เอาเลยเนี่ยหลักๆเน้นๆแสนล้านมาแน่
เนี่ยอยากได้ตัว
ต้องคัดไหม
ไม่ต้องคัดไหมตัวนี้บอก5นี่1 ล้านล้านนะใช่เหรอ
เอ้ยไหนดูสิดูดาวสุดท้ายโอเคใบแรกครับอยากได้ใครฮะ
ฮาแลนด์
หาแลนด์เหรอหรือใครมาดริดใครนะ
โดนอ่ะ
จูดไหมจูด
นี
โอ้อิตาลีกองหน้าใครอะ
่ น่า
ลาซิโอปะ
อิมโมบิเล่
โอ้โห
อ่อนนะ มันจะตกรอบยังเนี่ย ยังใช่ไหม
ยัง
ไม่ค่อยยิง
ไม่เอาอิตาลีได้ไหม
เฮ้ยเดบอย
เบลเยียม อาเก้เหรอไม่ใช่แอตมาดริด
แบทมาดริดใครอะวิเซล
โอ้ ไม่ตีเลยอ่ะไม่ถึงแสนอ่ะ
ถ้าได้ฮาแลนด์นี่หลายล้านล้าน
ไอคอน
ไอคอน
โดอ้วนมา
เปิดไปเลยไอคอน
โดอ้วนมาเลย
ไอคอน บีโล
เฮ้ย บราซิลโดอ้วนจริงๆด้วย
กาลินชา
โอ้ไม่ได้มานานนะกาลินชา เอ้ย 16,000 เมื่อก่อนนี้ยังแพง99 stat น้อยๆก่อน บวก6ถึงบวก8ไปครับ BTB เปล่า หรือ 22 HR โอ้ไม่ใช่ อันนี้ครับ CDM
มาเคเลเล่
เฮ้ยโหดนะแสนล้านแน่นอน
อืมบวก7
โอ้บวก 7ถ้าบวก8มานะแสนล้านแน่ๆ อีกตัวนะครับ
ที่มาไทยนะ
มาเคเล่มาไทย
กลับ มาก่อน
โอ้โห
นี่ ซิสโซโก้
ซิโซโก8
เอา
ไปใบเดียว
ไปเลยไม่มีอะไรแล้ว
3ถึง8ไฟลุกไหมเอาตอนเนี้ย
โอเค มี99
ไป
ก็ไปเลยไม่มีลุ้นอยู่แล้ว
5ถึง8ไฟลุกมา โอ้ไปแคสเปอร์ชไมเคิล
สองใบเลย
บวก6ถึงบวก8ต้องมาแล้วล่ะ
สองใบไปเลยสองใบไปเลย
ต้องมาแล้วครับ ฝรั่งเศส โอ้โห CDM BTB ใครอะ มาเกเรเล่เหมือนเดิม
กองเต้อะเวียร่าโอ้ย
เวียร่าโอ้บวก 7
แต่บวกแปดก็ไม่
บวก8ก็115 116ประมาณนั้น
นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
มาคนละชิ้น
ไปครับ
มาริด LN
ปึ๊บ
นี่ อ่ะหลอกหลอก
วันเดอร์สัน
จุดจุดจุด
โอ้ ไวนาดุม
เบนาดุม
38ใบเดียวไปเจเปิดเลยเจมือทองครับมาดูกันซิว่าใบนี้จะทองหรือเปล่า ใบนี้จะทองไหมเจว่า
ไม่ทองเอาโอ้โหจริงด้วย
อะไรกันครับเนี่ยไปนั่นแหละข้างบน
ห้าใบก่อนที่เรา
5ใบ
แข่งกันเปิดเดี๋ยวมา
พี่เต๋าคนแรก ค้าง
แปลว่า
เฮ้ยไม่ค้าง ตัวดี บวก4
เอาอี
ไอ้ตัวนี้เก่งไงนอตติงแฮมฟอเรสต์
ตัวนี้โหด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 
เราใช้บวก8นะโหดเลย
เอาไว้ยิงแมนยู
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไฟลุกเจทรงดีด็อกบาร์
ไม่มีใครอะ ซังการี
โอ้ยไม่มาบวก8เลยนะ
ซังการีไปต่อแล้ว
เจต่อเจต่อ
โอ้ เบอร์แมน
ฟาร์แมน เบอร์แมนนะ ไฟลุกแล้ว
โอ้ยให้เป็น กองหน้านูนเยสนะ
กองหน้า ตอเลสเปล่า
อ่า
โอ้ นึกว่ามาร์ติเนสหน้า
อุรุกวัยอ่ะ
เอา
ติดแล้ว
ติดไหม
ติด เย่ นี่
การินชา
ไอ้นี่แตก
แตกอ่ะ
แตก
ไม่แตกหรอก
ไม่ได้กด นี่ไฟไหม้เลย ไปเปิดต่อน่าจะพอนะ
ไปครับไปต่อ
ใช่
ยังไม่ได้แสนเลยนะเนี่ยวันนี้ แสนล้านยังไม่มาเลย
เรามาแบบล้านล้านเลย
ล้านล้านเลยเหรอ
นะค้าง ได้อุ้ยอุ้ยโหดจัดอะ ใครเนี่ย นี่ที่เหลือมีแต่ทีเด็ดทั้งนั้น
อ่ะ โอเค ลุ้นหน่อย มาแข่งกันใครจะได้ตัวดีกันครับ ไป
นี่ ดีด
ไปครับ ตัวแรกโอ้ยบวก6มาเลย เอ็นเกเทีย
เอ็นเกเทีย เฮ้ย เฮ้ย โคตรโหด
โอ้ย
โสดใครเนี่ย
ไม่รู้ฮอลแลนด์
ประตู
ทำไมอ่ะทำไมไม่มาแบบ โหดๆเลยอ่ะ
เฮ้ย112
เฮ้ย เกลือจัด เกลือจัด โอ้โห ก็คือที่เปิดมานี่คือยังไม่มีเด็ดๆเลยนะเนี่ย
มา
อ่ะ100
อันนี้ละทีเด็ดแน่นอน นะยังไงก็แปะพี่เต๋ายังไงก็ทีเด็ด
มาลุ้นกันว่าจะได้ใครครับ
อยู่ที่ดวงครับ
อ่ะ มา โก โอ้โห
ไม่ยองไม่มี
อะไรวะละโอ้ 38,000 เองอะ
นี่เขาบอกดีด้วย ชุบชุบชุบ้
เอ ย
นี่บิดมอไซค์ นี่โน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 ก็ไปเลยโนอ่ะ ของดีเนี่ย LN บวก8 LN
โอ้ยตัวเดิม สกอตแลนด์สกอตแม็กโทมิเน
ใช่เหรอมีอ่ะไม่มี
กิลมอร์ 44,000
โคตรอ่อนนะ เพื่อมาทำฟูไบตันเอาไม่ใช่ บิลลี่กิลมอร์
คันหัวแล้วคันหัวแล้ว
ฮะ
อ่ะ100มา
ต้องดีใช่เหรอเนี่ย
จัดไป
อ๋อ
20,000มันจะได้ล้านล้านไหมวันนี้ เอิบ เอิบสเปนเกาะปีกขวา
โคตรอ่อนอ่ะ
ปีนี้มาบ่อยอ่ะสปอตไลท์อ่ะ
เยเรมี่ปีโน่
โอ้โห 40,000 ยังไม่ถึงแสนเลยอ่ะ เฮ้ยทีเบอร์
นี่เผลอ
ทีเบอร์ ปั๊บเอ้ยโอเคบราซิลกล้องหน้าโอ้ยแบ็คซ้ายคาร์ลอส
เอ้ ย โรเบโตคาร์ลอส
จริงป่ะ
ไม่ใช่โอ้โหใครเนี่ย
ต้องใช้พลังทีแคร์แล้วเจ๊
เหลือ2ใบสุดท้ายละ
พลังทีแคร์กูต้าแล้วสปอนเซอร์หลักของเรา
นี่
ทีแคร์กูต้าครับนี่ใครอยากผิวขาวนะครับจัดไปเลยครับ1ซองมี30แคปซูลนะครับกินเช้า2เที่ยง2เย็น2เม็ดนะครับผมรับรองว่าผิวขาวแน่นอนนะฮะใครสนใจทางด้านนี้ได้เลยนะครับผมสปอนเซอร์หลักของเรา FC Online ไป ใบแรกสูตรเดิม มือซ้ายถือทีแคร์กูต้า
เมาหาย
รอเมาส์หายครับเมาส์หาย หนึ่งครั้งไว้ครับรอเมาส์หาย มันต้องอย่างไงดิ
เอ้ย เอ้ย โคตรโหดอ่ะ
อัพเอ้ย เยอรมันกองหน้ากองหน้าเจ
เอ้ย
ตีโมแวนเนอร์
เอ้ ยโมแวนเนอร์
เย้ โอ
200,000 ล้านอะ
้ 200,000 ล้าน
ไม่เอามาวิ่งเอามาวิ่งเลยเน้นวิ่ง
อย่างน้อยก็โอเคสเปอร์
วิ่งโคตรเร็ว
มาอีกใบหนึ่งเจ โหดโหด พี่200,000 ล้านแล้วนะ
เจ2 ล้านล้านนี
โอเค
่
เจมือทองครับจะเปิดแล้วนะครับจะได้ใคร เมาส์หายแล้วเฮ้ยเมาส์หายอ่ะ
เอายังไม่ได้กด
เอ้ย
ยังไม่ได้กดอ่ะ
กดไปแล้ว เอ้ย LN อิตาลีกองหน้าใคร
เดี๋ยวไปโลก
เหรอ
8 ล้านล้านอ่ะไม่ใช่โซล่าโอ้โห
ใช่ โอ้นึกว่าเทเวโล ท่าเดียวกันเลยท่าเดียวกันเลย
โอ้โห นี่
ส่งท้ายครับไม่ต้องคัดแล้ว
ได้หาแลนด์ชัวร์
ฮาแลนด์ก็ตีบวกขึ้นนะ
โอเคได้แล้วครับ
โกเก้ อีลาเกอร์อ่ะสรุปครับวันนี้เต๋าเจมือทองก็ได้แวนเนอร์กับ เจนฟรันโกโซล่านะครับโอ้แวนเนอร์โอเคนะ
ยิ่งเอามา
วิ่ง โซล่าโซล่าโอ้บวก5บวก5 มับ ก็ได้อยู่นะโซล่าใครที่ชอบทำ full เชลซี full อะไรเงี้ยกิลมอร์ ใครทำ full ไบตันขายเขาแล้วไหมนี่ไม่ใช่
อ่ะโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากทีแคลร์กูต้าด้วยนะครับไปจัดกันได้นะครับ
นี่ครับ
bye